ทีแรกจะทำต้มยำ แกงจืด พอพริกมีที่สวน มะนาวที่สวนมี จัดไป สะระแหน่มี จัดไป ชิมสิ อร่อยต้องบอก อร่อย อร่อย ก่อนจะทานก็เก็บไว้ ไม่รู้จะไปตกที่ไหนค่อยว่ากัน เดี๋ยวก็รู้ มาเด้อ มาเด้อ มะระปลูกเองสวนหลังบ้าน อันนี้มะเขือ มะเขือก็จะทอดใส่ไข่ ใครที่ชมก่อนเพื่อนน่าจะเป็นเจ้าของนะ ส่งใจไป รู้ว่าของชอบใครเอ่ย ทำแล้วจ้ะ พรุ่งนี้ส่งไปรษณีย์ <laughs> สาธุ น้ำลายไหลใช่ไหม เอาละ อู้ แซ่บ อร่อยต้องบอก แม่น้อม ทายสิเอ่ย ของใครเอ่ย <laughs> สดๆ สู่สุขภาพค่ะ ป้องกันไม่ให้เป็นน้ำตาลเยอะไปนะคะ เดี๋ยวก็จะยัดไส้ใส่ อันนี้ วันนี้จะลองทำแบบใหม่ ไม่ใส่วุ้นเส้นดูสิ ไปละค่ะ เดี๋ยวบาป น้ำลายไหล บ๊ายบาย